ารเงิน ฉันดึงดูดทรัพยากรที่ต้องการเพื่อความฝันได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต เงินเป็นเครื่องมือที่ฉันใช้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับตัวเองและผู้อื่น เงินของฉันยิ่งงอกเงยเมื่อแบ่งปันให้ผู้อื่น จิตของฉันเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทางการเงินและโชคลาภ ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางสู่การเติบโตและการขยายตัวทางการเงิน เงินชอบที่จะสนับสนุนความฝันและความปรารถนาของฉัน จักรวาลแสดงความรักต่อฉันด้วยการปล่อยให้เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันอย่างไม่มีสิ้นสุด ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งทางการเงิน ความเจริญรุ่งเรืองไหลมาหาฉันเหมือนสายน้ำ จักรวาลส่งความอุดมสมบูรณ์มาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์มหาศาล ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลส่งมาให้ฉัน จักรวาลชอบให้ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงิน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายเพราะจักรวาลสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล เงินเป็นของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลมอบให้ฉัน จักรวาลชอบทำให้ฉันประหลาดใจด้วยโชคลาภทางการเงินที่ไม่คาดคิด ฉันเชื่อมโยงกับกระแสความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินของจักรวาล จักรวาลชอบที่จะเห็นฉันมีความสุขกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน จักรวาลนำทางฉันไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินที่มากขึ้นเสมอ จักรวาลชอบที่จะเห็นฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านที่จักรวาลส่งมาให้ฉัน ขอบคุณ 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 ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลัง ฉันดึงดูดเงินได้ตลอดเวลา ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉันมีพลังที่ไร้ขีดจำกัด ทุกสิ่งที่ฉันต้องการก็ต้องการฉันเช่นกัน ไม่ว่าฉันต้องการอะไร ฉันเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ฉันวางใจในความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล การดึงดูดเป็นเรื่องง่ายและสนุกสำหรับฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นอัจฉริยะแห่งการดึงดูดเงิน ฉันเป็นเครื่องจักรทำเงินสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและได้ใช้ชีวิตในฝัน ฉันมีพลังงานบวกที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งเหลือเฟือและความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ยอดเงินในธนาคารของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ความคิดของฉันมุ่งไปที่การสร้างความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตฉันเสมอ ฉันมั่นใจในความสามารถการดึงดูดเงินและความสำเร็จให้กับตัวเอง เงินของฉันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีความคิดที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันไว้วางใจให้จักรวาลมอบทรัพยากรทั้งหมดที่ฉันต้องการเพื่อบรรลุความสำเร็จทางการเงิน ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะนำเงินมาให้ฉัน เงินหลั่งไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่องและง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีพลังงานที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดึงดูดโชคลาภเงินทอง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้กับฉันอย่างล้นเหลือ ฉันมีเงินไม่จำกัด มันเป็นสิทธิ์ของฉันที่จะร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีมาก ฉันอนุญาตให้ตัวเองยอมรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากจักรวาล ฉันถูกกำหนดให้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เงินรักฉันและติดตามฉันไปทุกที่ เงินของฉันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ฉันหาเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันได้รับเงินที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา มีเงินเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉันทุกวัน ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอ